สำหรับวัดท่ากระเทียมนะหลวงพ่อ รับตำแหน่งเจ้าวาด เมื่อประมาณประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพราะว่าวัดท่ากระเทียมนี่มีเจ้าอาวาสทั้งหมดสามรูป รูปที่หนึ่งรูปที่สองแล้วก็รูปที่สามคือหลวงพ่อ แล้วก็พอมาเป็นเจ้าวาดก็หลวงพ่อก็ถ้าจะเป็นคนพื้นเพก็เป็น บ้านก็อยู่ข้างๆวัดเลยนะครับ ข้างวัด แล้วก็หลังจากมาเป็นเจ้าวาดก็ได้ พัฒนาวัด พัฒนาวัดก็เหมือนกับอยากให้วัดบ้านเกิด เจริญรุ่งเรืองนะครับเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ พัฒนามาเรื่อยๆ จาก ข้างในเนี่ยมันมันมีสองโซนอยู่นะครับโซนหน้ากับโซนใน พัฒนาจากข้างในแล้วก็ แล้วก็มาริเริ่ม เมื่อสิบปีที่แล้วเริ่ม ริเริ่มซื้อที่ดิน ที่ดินเพิ่มเติมจำนวนห้าไร่ ห้าไร่จนติดถนนเพชรเพชรเกษม เพชรเกษม เพื่อให้ญาติโยมได้ ได้เข้ามาวัดมาไหว้พระ มาไหว้พระ ทำบุญกันสำหรับญาติโยมเนี่ยนะสำหรับวัดเนี่ยมันก็ ที่วัดท่ากระเทียมก็มาเป็นช่วงๆนะครับช่วงๆบางคนก็เหมือนก็พอมาไหว้พระแล้วก็บางครั้งก็ สิ่งกราบไหว้ที่ญาติโยมสถานเขาเขาก็ถ้าถ้าถ้าช่วงนั้นเนี่ยอย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ท้าวเวสสุวรรณคนมา มาขอพรอะไรกันเยอะช่วงนั้นนะแล้วก็ พอได้ข้าวปลาอาหารหลวงพ่อก็นำไปแจกโรงเรียนอะไรมั่งนะที่ก็ทำบุญกันมา แล้วก็หลังจากนั้นก็ ก็ไปเป็นตามกระแสนิยมไม่ยมพอพอนั่นนั่นก็เงียบหายกันไป สำหรับผลกระทบ เกี่ยวกับข่าวนะข่าวที่มีทุกวันนี้ก็ หลวงพ่อสังเกตก็ก็คนก็น้อยลงคนคนคนก็ไม่มากอ่ะไม่มากก็น้อยลงแล้วก็ สำหรับเทียนพรรษาปีเนี้ย มีญาติโยมจากกรุงเทพมาลำผ่านไปผ่านมาก็ก็แวะมาถวายกันแต่ปีนี้ ปีนี้น้อยเหลือเกินนะครับแท่งเท่าข้อมือก็ก็น้อยนะครับน้อยจนผิดสังเกต สำหรับนะแล้วก็ สำหรับข่าวที่ว่าโด่งดังทุกวันนี้ก็อยากให้ญาติโยมแยกแยะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันทุกสิ่งทุกอย่างในสังคมเราว่ามันก็ มีดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไปแต่เราก็เลือกสิ่งที่ดีๆนะครับ <laughs> สิ่งไม่ดีก็เราเราก็อย่าไป รับรู้ได้แต่เราก็อย่าไปเหมารวมนะครับเหมารวมเพราะว่าพระก็มีเป็นแสนแสนรูปนะครับสิ่งดีๆมีเยอะแยะพระที่ทำคุณงามความดีทำประโยชน์ต่อสังคมอย่างหลวงพ่อดูข่าว วัดใหม่สี่หมื่นท่านก็น่าชื่นชมนะครับนั่นสิ่งดีๆครับเรามองสิ่งดีๆนะครับ เหมือนกับปลาเนี่ยปลาอยู่ในข้องสิบตัวแล้วมัน มันมี ปลาเน่าใส่เข้าไปในข้องตัวเดียวเราจะไปมองกับไอ้ตัวเดียวปลาเน่าเราก็เคลียร์ทิ้งไปแล้วก็มองในส่วนดีๆนะครับยังมีเยอะนะครับ สำหรับญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมานะครับวัด ท่ากระเทียม อำเภอท่ายางเพชรบุรี เป็นวัดบ้านเกิดมิตรชัยบัญชานะครับมิตรชัยบัญชาพระเอกชื่อดัง ในยุคก่อนๆนู้นอ่ะ เขา เขาเขาก็มีหุ่นมีรูปปั้นที่นี่ถ้าโยมมาเที่ยวชะอำเที่ยวหัวหินข้ากลับ นะผ่าน ผ่านอำเภอท่ายางครับวัดติดวัดอยู่วัดอยู่ในเขตอำเภอท่ายาง ถ้าโยมผ่านก็ติดถนนเลยครับก็แวะแวะเข้ามาเข้ามาไหว้พระปิดทองหรือว่าทำบุญตามศรัทธานะครับที่วัดนี้ไม่มี กำหนดกฎเกณฑ์อะไรครับตามศรัทธาญาติโยมจะ คือคือให้ไหว้ด้วยความสบายใจนะครับ ไม่มีไปอะไรกับญาติโยมเลยอยากไหว้อยากเดินชมอะไรในวัดก็ได้ตามสะดวกนะครับ